กรณีเกิดเหตุถนนทรุดตัว ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาลถนนสามเสน แขวงวชิระพยาบาลเขตดุสิตซึ่งเป็นหลุมขนาดใหญ่นะฮะขนาดความกว้าง
ครับ
สามสิบคูณสามสิบ เมตร
อืม
ลึก ห้าสิบ เมตรแล้วก็มีแนวโน้มทรุดตัวเพิ่มขึ้นครอบคลุมพื้นที่ด้านหน้าโรงพยาบาลและสถานีตำรวจสามเสน
ครับ
เอ่อเบื้องต้นเนี่ยอันนี้โชคดีหน่อยยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะแล้วก็มีการอพยพผู้ป่วยและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงออกจากจุดเสี่ยง
อืม ครับ
ขณะที่ทางวชิระพยาบาลเองก็ประกาศงดรับผู้ป่วยนอกขณะนี้เนื่องจากคำนึงถึงความปลอดภัย
อือฮึ ครับ
นะฮะของผู้ป่วยหรือผู้จะมาใช้บริการเป็นหลักนะทีนี้ไอ้ส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้น
ครับ
นะจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าบริเวณพื้นที่เกิดเหตุมันเป็นโซนก่อสร้างของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้
ครับ
ในส่วนของสัญญาที่หนึ่งช่วงเตาปูนหอสมุดแห่งชาติก็คือสถานีเตาปูนถึงสถานีหอสมุดแห่งชาตินะ
ครับ
ไอ้ส่วนงานนี้ มีกลุ่ม Joint Venture ของชอการช่างกับ STECON เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
อืม อ่า
นะฮะชื่อกิจการร่วมค้า CK เอส ที พี แอล
ครับ
นะโดยมีในส่วนของชอการช่างเนี่ยถือหุ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
และ STECON ถือหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ครับ นะ
ตรงนี้เองก็เป็นสาเหตุนะฮะทำให้ราคาหุ้นขณะนี้เนี่ยอย่างถ้าไปดูตัวของชอการช่างปรับลดลงมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะลง
ครับ
ห้าสิบ สตางค์อยู่ที่ สิบหกบาทเก้าสิบ ขณะที่ STECON ลงน้อยกว่านะฮะลงมา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ แปดบาทเก้าสิบ สตางค์ณขณะนี้เลย
อืม ครับนะฮะแล้วก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าทาง STECON เองมีการแจ้งว่างานขุดเจาะอุโมงค์ ได้แล้วเสร็จไปแล้ว สามถึงสี่ เดือนก่อนหน้านี้และปัจจุบันเนี่ยไม่มีการขุดเจาะอุโมงค์เพิ่มเติมเบื้องต้นนะครับอันนี้ทาง STECON เขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากท่อประปาแตกร่วมกับฝนตกหนักนะครับก็ทำให้เกิดโพรงใต้ดินและการทรุดตัวลง โดยโครงการมีการทำประกันภัยไว้แล้วนะครับนะ
ซึ่งขณะนี้คงต้องรอรายละเอียดนะครับแล้วก็แนวทางแก้ไข
ครับ อ่า
จากทั้งสองบริษัท
ครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยอย่างนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัส
อืม ครับ
เขาก็มองว่าเป็น sentiment เชิงลบ
อืม
ก่อนในเบื้องต้น
ครับ
นะฮะเนื่องจากว่ามันจะกระทบให้ต้องมีการหยุดงานก่อสร้างชั่วคราวเพื่อสืบสวนหาสาเหตุที่ชัดเจนรวมถึงการซ่อมแซมอุโมงค์ที่เกิดความเสียหายนะตรงนี้มันอาจจะทำให้ไอ้รอบการส่งมอบงานเนี่ย
อ่า ครับ
มันล่าช้า
อืม
เรื่องการส่งมอบงานล่าช้าก็หมายถึงการรับรู้รายได้ที่จะล่าช้าตามมาด้วยนะแต่โอเคดีหน่อยว่าโครงการเนี่ยมีการทำประกันภัยเอาไว้
อ่าครับ ครับ
นะฮะและสิ่งที่ STECON ชี้แจงในเบื้องต้นตรงนี้ก็ถือว่า สมเหตุสมผลแหละ
อืม
คือถ้าจะบอกว่าที่มันทรุดจากการขุดเจาะอุโมงค์อันนี้มันก็ไม่ใช่
อืม
เพราะมันขุดเสร็จไปแล้วตั้งแต่
อ่า
สามสี่ เดือนก่อน แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนเยอะขนาดไหน
ใช่ใช่ อืมครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะซึ่งไอ้ฝนเยอะกับโครงการที่มันยังไม่เสร็จบางทีถ้ามันป้องกันไม่ดี
ใช่ครับ อืม อืม
นะมันก็อาจจะไปทำให้ตัวดินเนี่ยมันมีการทรุดตัว
อืม
ได้เนื่องจากเวลาไอ้ขุดทำอุโมงค์มันก็จะเป็นลักษณะของโพรง
อืมใช่ครับ
ถูกไหมฮะ อ่าโอเคนี่ก็เป็นข้อมูลเอ่ออัปเดตล่าสุดนะ
อือหือ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
อ่าก็ดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตโอ้โหแต่ผมหวาดเสียวไอ้ตึกที่อยู่ตรงขอบหลุมจริงๆ
อ่า โอ้โห นั่นสิดูแล้วแล้วแล้วกลัวว่ามันจะกินพื้นที่ไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันเซาะไปเรื่อยๆถูกป่ะคุณวะฮะผมก็กังวลว่าถ้าสมมุติว่าไม่อยากให้เกิดนะถ้าฝนตกหนักๆในช่วงวันสองวันในบริเวณนั้นอีกนะ
อืม อืม อืม
มันจะลงไปอีกขนาดไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ครับน่าหวั่น
นี่ไงตามภาพเนี่ยฮะที่ขึ้นอยู่บนจอนะฮะขณะนี้
โอ้โหดูสิ อือหือ
หวาดเสียวจริงๆนะเนี่ย
อือหือ
ก็คงจะต้องมีการอพยพกันออกไปพอสมควรแล้วนะครับในบริเวณดังกล่าว
ครับ อ่า
อ้าวก็ภาวนาขออย่าให้มันมีการทรุดตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ภาวนาขอให้
อ่า
นะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเร่งหาแนวทางนะฮะป้องกันแล้วก็การแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดหากมีเหตุการณ์เพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้นำมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ครับ